ส่วนท่านนายกนี่ก็ห่วงเด็กติดเชื้อนะ
ใช่ ตอนนี้เปิดเทอมไหมคะ
อืม
พี่สำราญคุณผู้ฟัง เปิดเทอมตอนนี้เนี่ย แล้วอย่างหนึ่งเด็กเล็ก เขายังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนาะ
ก็
ฉีดเด็กระดับประถมมาแล้ว อันนี้เริ่มฉีด แต่ว่าถ้าเด็กเล็กเนี่ยยังไม่ได้รับการฉีดเนี่ยนะคะ
อืม
ทางโฆษกรัฐบาลค่ะ ก็บอกนายกเป็นห่วงนักเรียนมีโอกาสได้รับ รับไม่พอนะ จะแพร่เชื้อด้วยนะคะ โดยเฉพาะเด็กเล็กที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ สั่งให้กระทรวงศึกษาธิการไปกำชับสถานศึกษาทั่วประเทศเฝ้าระวังการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในโรงเรียน ตอนนี้ติดตามกันมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วที่เปิดเทอม พบเด็กป่วยเพิ่มขึ้นกระจายตัวไปสู่ครอบครัว
อืม
หลังจากมีรายงานว่าเด็กประมาณครึ่งหนึ่ง พบหลักฐานการติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการค่ะ ทีนี้ก็เลยให้ทางโรงเรียนน่ะ <coughs> หมั่นทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อ ฝากผู้ปกครองสังเกตดูอาการลูกหลานด้วยนะคะ ตรวจคัดกรองบุตรหลานก่อนพามาโรงเรียน และปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขนะคะ ก็คือ Universal Prevention นะคะ เพื่อความไม่ประมาทและลดความเสี่ยงในการรับและก็แพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ในโรงเรียน